ไว้ว่า และนอกจากศีลห้าแล้วต้องมีศีลอะไรอีก
8ค่ะ
ศีลแปดเดี๋ยวศีลแปดแต่ก่อนหลังจากศีลห้าแล้วเราก็การเป็นถวายพานครูเราต้องมี การเพียรบารมีทั้ง9ประการอย่างนี้นะ พระมารดาจะให้ไว้แต่ถ้าเป็นบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธทางศาสนาจะมีเขาเรียกว่าบารมี10ทัศแต่จะต่างกันอยู่ข้อหนึ่ง จะไม่มีอธิษฐานบารมีนี่ทานบารมีคืออะไรทานคือการอะไร
ให้ค่ะ
หวังผลไหม
ให้หวัง
ผลตอบแทนแล้วให้ได้ให้ด้วย
ใจ
ใจที่ เกิดอะไรให้แล้วเป็นอะไรเป็นกุศลไหม สร้างวัดเอาเงินมาถวายสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นทานไหม เป็นทานทำบ่อยๆมีอะไร
เป็น บารมี
ทำครั้งเดียวเป็นบารมีไหม
ไม่
เป็นแค่ครั้งเดียวไง แต่ยัง ไม่เกิด สัมฤทธิ์ผลอะไรเลยมันจะต้องทำเยอะๆเงี้ยอย่างช่วยเพื่อนเนี่ยให้ธรรมะเป็นธรรมทานใช่ทานไหม
ใช่ค่ะ
เป็นทานบารมีเลี้ยงข้าววัดให้อาหารหมาให้เงินขอทานให้เงิน อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเป็นทุกข์เป็นทานไหม ทำแล้วเราเดือดร้อนเป็นทานไหม สมมุติ อาจารย์พ่อจะพูดทุกครั้งตอนเช้า9 โมงเช้าโอ้เจอคนเนี้ย เขามาขอทานให้เขาเลยไป เอาไปให้ไป20 บาทปุ๊บแต่พอตอน11 โมงไปเจอเขานั่งกินบุฟเฟ่อยู่ เกิดความต่างรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที กูไม่น่าไปให้เขาเลย9 โมงเช้าได้อะไร ได้กุศลผลบุญไปเรียบร้อยแต่11 โมงที่พูดเมื่อสักครู่ได้อะไร มันไม่เกี่ยวมันคนละวาระเลย จิตที่เกิดอกุศลณช่วงเวลาไหนนั่นแหละคือ สิ่งที่เราจะต้องได้รับและจดแต้มไปสู่ หลังจากทิ้งกายไปจะรู้ว่าจะได้อะไรมั่ง ถามโยมบาลได้เลยหน้าที่โยมบาลเป็นคนตัดสินให้ว่าอันนี้มีเท่านี้เท่านี้เขาจะอะไรข้อ6เพิ่มมาแล้วศีล8ข้อที่6คือวิกาละโภชนาเวรมณีคือการไม่รับประทานอาหารหลังเที่ยง ตามเหตุปัจจัยมันคือหลังเที่ยงวันตามกฎกติกาคือหลังเที่ยงวันพระท่านว่าไงเพื่อเราจะได้ ไปกินจุ๊บกินจิ๊บกิน เพื่อขจัดความอะไรความอยาก ความโลภ แต่ถ้าเราไม่กินเช้า เราต้องเป็นศีลแปดช่วงไหนเราก็เหมือนเราไม่กินเช้าเรากินแค่มื้อเดียวก็ได้เหมือนกัน เข้าใจยัง มันก็เป็นวิกาลโภชนาเหมือนกันแต่พยายามอย่ากินละกลางคืนนะดีสุดกินกลางคืนแล้วกินนอนแล้วมันก็อ้วน นะนี่คือ ปัญหาที่ตามมาของนะแล้วข้อที่7คือ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนามาลาขันธวิเลปนะธรณะมรณะวิภูสรธนาเวรมณีคือการไม่ทำไม แต่งหน้าทาปากฟังเพลงฟังบันเทิงที่เป็นข้าศึกต่อกุศลข้าศึกต่อกุศลดูหนังตบตบตีตีได้ไหม หนังรัก กามราคะได้ไหมฟังเพลงบันเทิงแดนตึงตังได้ไหม ไม่ได้เพราะมันเป็น ทำให้เกิดอะไร อกุศลในจิต เช่นเกิดความอยากเกิดความโลภเกิดความโกรธกูเกลียดไอ้ตัวละครตัวนี้จริงๆเลยมันใช่มันเกิดไหม เข้าใจแล้วหรือยัง ข้อที่7และอะไรอีก แต่งหน้าทาปากได้ไหม ไม่ควรเพราะว่าเราอยู่ในศีล8แล้วข้อสุดท้ายอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี ต้องไม่นอนไม่นั่งเกิน นั่งในที่ราบเวลานอนนอนในที่ราบเนี่ย เหมือนคนนอนกระดานน่ะโบราณน่ะแต่บางพระบางคนและไม่ต้องนั่งเนี่ยแบบเนี้ยวิจิตรการตาได้ไหมไม่ได้โซฟาหรือว่าบัลลังก์ต่างๆที่มันนั่งแล้วรู้สึกเป็น แสดงถึงสัญญานุภาพเป็นความร่ำรวยหรือว่าบารมีความโลภทางโลกต่างๆบารมีอะไรที่รู้มโนกันขึ้นมา ไม่ได้ แต่พระทำไมนั่งได้แล้วทำไมพระ แก่ๆทำไมนั่งสูงกว่าเกิน3 นิ้วล่ะ ก็ดูที่นั่งเขาดิเขามีอะไรไหม เขามีอะไรวิจิตรการตาไหมไม่มีเขามีปัญหาเรื่องอะไร นั่นคือสภาพจริง ธรรมะคือความจริง ธรรมะคือธรรมชาติคือสัจจะความจริงแต่ท่านไม่ได้ทำเกิดอกุศลไหมอะ อุจจาสยนะเกิดอกุศลไหมไม่ใช่แต่พอนอนกลางคืนท่านนอนไง ท่านไม่ได้นอนเตียงนี่ท่านนอนแค่ เห็นไหมเข้าใจยัง8 ข้อต้องทำอย่างน้อยปีละ10 วันอย่างน้อยปีละ10 วันถัวเฉลี่ยเดือนยังไม่ถึงวันเลยแต่ลูกต้องทำเป็นเซตใช่ไหม3 วัน 2 คืนหรือว่า2 วัน 1 คืนลูกต้องทำเป็นเซตแบบนั้นแล้วก็ทำให้ครบลูกไปหาเราเอง1 ปีต้องทำ คนถวายพานครูนะมีครูบาอาจารย์องค์ในนะ นี่คือบารมีทั้ง9 ประการนะครับอันนี้ วิริยะบารมีคืออะไรความขยัน วิริยะคือความขยันหมั่นเพียร เหมือนลูกขยันที่จะทำ เช้าเดินไปออกกำลังกายทุกขยันไหม ทุกวันทำเป็นนิดเนี่ยเขาเรียกว่าเขาขยัน จะได้อะไร นี่แต่ในขณะที่ลูกทำลูกก็ต้องมีความ ขันติขันติคือความอดทนอดกลั้น